โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขไมค์มีปัญหานะ ก็คือเวลาพูดเนี่ย เราพูดแบบพูดกับเพื่อนคุยอยู่ดีๆใช่ไหมจู่ๆเสียงเราก็ drop ลงไปอย่างเงี้ย เหมือนมันเป็นระบบอะไรอะตัดเสียงรบกวนอะแต่ว่ามันตัดจนเกินไปจนแบบมันฟังเสียงเราไม่รู้เรื่องนะ ขั้นแรกให้คนกดปุ่ม Windows ขึ้นมา แล้วก็กดพิมพ์คำว่า Control Panel ผมยังไม่ตัดต่อนะ เพราะขี้เกียจแม่งก็ดึกแล้ว โอเค จากนั้นให้มาที่ Hardware and Sound แล้วกดไปที่ Sound อีกที รอมันขึ้นมาสักพักหนึ่ง โอเค มันจะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ ให้ไปที่ Recording นะ แล้วก็เลือกไมค์ที่ทุกคนใช้อยู่ตอนนี้เลย ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองใช้ไมค์ตัวไหนก็ลองพูดดู เดี๋ยวผมจะลองพูดนะหวัดดีหวัดดีหวัดดี เห็นไหมตอนที่ผมพูดเนี่ย เสียงในตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาขยับขยับไปเรื่อยๆ ให้คลิกแล้วก็กด property จากนั้นก็มาที่ advanced ปกติตรงนี้มันจะติ๊กอยู่ 3 อันเลย นี่ตรงนี้ ก็ให้เอาออกทั้ง 3 อันเลยนะ แล้วกด apply โอเค อย่างนี้นะ ถ้ายังไม่หายก็ จะไม่ใช่ ให้ปรับตรงเลเวลให้เป็น 100 ด้วย แต่ถ้าไม่แบบราคาถูกๆหน่อย ถ้าแบบ 100 ก็มันอาจจะดังเกินไปบางตัวนะ ก็เบาๆลงหน่อยเผื่อคนฟังแม่งหูแตกตาย โอเค ก็จบแล้วแค่นั้นแหละ บาย